เมื่อคอมเมนต์เขมรกังวลว่าถ้าไทยมีรถไฟที่ดีกว่านี้ได้ ความนิยมจากต่างชาติจากทั่วโลก ยิ่งทิ้งห่างเพื่อนบ้านในอาเซียน เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟที่ต่างชาติมาที่เมืองไทยแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นกับรถไฟที่เมืองไทยมากๆเลย ถึงขั้นที่หลายๆ คนก็ถ่ายคลิปวิดีโอเวลามาเที่ยวเมืองไทยก็ไปนั่งรถไฟ บางคนก็ไปนั่งชั้น 3ซะด้วยซ้ำนะ ซึ่งอากาศมันก็ร้อนซะด้วย ทีนี้มันก็เลยเป็นที่ถูกพูดถึงกันนะครับว่า แค่เฉพาะที่มีในตอนนี้รถไฟไทยยังดึงดูดความสนใจเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ผู้คนจากทั่วโลกก็สนใจมากๆเวลามาเดินทางในเมืองไทย บางคนต้องการความแปลกใหม่ก็จะมาลองนั่งรถไฟเดินทางในประเทศไทยขณะเดียวกันคอมเมนต์ของทางฝั่งเพื่อนบ้านในอาเซียนนะครับหลายๆประเทศก็แสดงความเห็น แต่ก็มีความเห็นของชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่านี่ถ้าไทยมีรถไฟที่ดีกว่านี้ และเดินทางได้อย่างรวดเร็วสะดวกสบายมากกว่านี้ไปอีกขั้นในอนาคตข้างหน้า มันแปลว่าไทยเองจะยกระดับการเดินทางไปอีกขั้น มันเห็นภาพในอนาคตได้เลยว่าการท่องเที่ยวน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ ไม่เพียงเฉพาะเรื่องของการเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าภาคการท่องเที่ยวก็ยิ่งจะกระจุกตัวไปที่ประเทศไทยมากขึ้นด้วยในแง่ของความนิยม เมืองไทยดูเป็นประเทศเดียวเลยที่พอที่จะสร้างความสะดวกสบายในการเดินทางแล้วมันก็รองรับและมีผู้คนเข้ามาใช้งานได้เพราะว่าพวกเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ขณะที่ประเทศอื่นๆถ้ามีรถไฟดีๆไปเลยลงทุนเกี่ยวกับรถไฟดีๆ มันก็ดูจะไม่ค่อยคุ้มค่ามากนัก ซึ่งเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียนะครับก็บอกว่า ดูเหมือนว่าความเห็นของคุณจะมองข้ามมาเลเซียไปหน่อยนะ มาเลเซียค่อนข้างจะโดดเด่นและทำได้ครอบคลุมที่สุดแล้วณตอนนี้ แต่สำหรับผมค่อนข้างเห็นด้วยว่าความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวก็อาจจะมีทางเลือกการเดินทางที่มากขึ้น อย่างผมเองเดินทางจากมาเลเซียไปบ่อยครั้งผมนั่งรถไฟไปลงที่หาดใหญ่ ซึ่งในมุมกลับกันผมยังชอบการเดินทางด้วยสายการบินซะมากกว่าเวลาไปเที่ยวในส่วนต่างๆของประเทศไทย แต่ถ้ามีรถไฟที่ดีกว่านี้อย่างที่คุณพูดถึง ผมเองก็คิดว่ามันก็ดีนะ ส่วนเรื่องความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวอาจจะเป็นอีกเรื่องก็เป็นได้ ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีประเทศอื่นๆในภูมิภาค สามารถขึ้นมาครองใจผู้คนจากทั่วโลกได้ไม่ต่างจากไทยก็เป็นได้ นั่นเป็นเรื่องของความนิยมซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งเลย แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับในยุโรป การเดินทางในยุโรปการเดินทางด้วยรถไฟอะไรแบบนั้น เวลาเดินทางข้ามไปที่ประเทศต่างๆ ก็เดินทางเชื่อมโยงถึงกันหมด ผมเห็นความสะดวกสบายในแง่นี้มากกว่า แต่เรื่องของความนิยมมันเป็นอีกเรื่องไปเลย โดยคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาตอบกลับชาวมาเลคนนี้นะครับก็บอกว่า ต้องขออภัยที่มองข้ามมาเลเซียไป นั่นเป็นเพราะว่าประเทศคุณอยู่ห่างไกลจากเรา ที่ผมหมายถึงคือเพื่อนบ้านในแถบประเทศของเรานั้นจะประกอบไปด้วยลาว เวียดนามและก็ไทย นั่นคือในมุมมองของเรา ดังนั้นสิ่งที่เรามองเห็นก็คือไทย จะยิ่งผูกขาดทางด้านการท่องเที่ยวทิ้งห่างเพื่อนบ้าน แม้ว่าลาวจะมีการใช้รถไฟที่ทันสมัยมากๆนะตอนนี้ แต่ในมุมกลับกันถ้าเป็นไทย ผมคิดว่ามันจะทรงพลังได้มากกว่านี้ การมีรถไฟที่ดีกว่านี้ของไทย จะทำให้พวกเขาทิ้งห่างลาวกัมพูชาและเวียดนามไปทุกๆด้าน เหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่านอกจากมีนักท่องเที่ยวมากมายแล้ว เมืองไทยเองยังมีผู้คนประชากรกระจายออกไปตามส่วนต่างๆของภูมิภาค หรือพูดง่ายๆคือพวกเขามีประชากรที่เยอะกว่า ซึ่งมันจะส่งผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจได้มากกว่า แน่นอนมันมีผลกระทบมาถึงเพื่อนบ้านด้วย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับก็บอกว่าดูเหมือนว่าคุณจะไม่ค่อยยินดีกับการที่ไทยจะมีสิ่งนั้นในอนาคตเลยนะ แต่ถ้าเป็นในมุมของผมกับการอยู่ในประเทศที่เป็นเหมือนน้องใหม่ไฟแรงนะตอนนี้อย่างเวียดนาม การที่ได้เห็นไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมกลับรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีซะมากกว่า พอไปถึงจุดนั้นเองเวียดนามก็จะเป็นประเทศที่เติบโตมากๆแล้วด้วยเช่นกัน เราเองก็คงมีการพัฒนามากกว่านี้ เรารู้สึกดีนะที่ภูมิภาคก็เติบโตไปด้วยกัน มีประเทศเพื่อนบ้านที่มีความเจริญไปพร้อมๆกัน มันดีกว่าการที่เราเติบโตอย่างโดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นผมรู้สึกยินดีกับเมืองไทยมากๆ ผมอยากเห็นพวกเขาเติบโตไปมากกว่านี้ ขณะที่เวียดนามเองก็เติบโตไปพร้อมๆกับพวกเขา เราจะเดินหน้าไปด้วยกัน นั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่า ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับในความเห็นนี้นะครับ โดยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าเวียดนามเองถ้าสมมุติว่าเรามีรถไฟความเร็วสูงเดินทางไปทั่วประเทศนะ มันก็เป็นสิ่งที่พอทำได้เพราะว่าเวียดนามเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทยมาก แต่ขณะเดียวกันมีประชากรหนาแน่นอยู่ในทุกๆพื้นที่ เวียดนามสามารถทำได้ง่ายๆเลยและมันคุ้มค่ามากๆที่จะทำแต่ปัญหาของเวียดนามก็คือโครงการหลายๆอย่างค่อนข้างจะล่าช้า ซึ่งบางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลด้วยเช่นกัน โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับอีกความเห็นนะครับก็ให้ความเห็นวิเคราะห์ในมุมมองของเขานะครับ ชาวเวียดนามอีกคนนะครับเขาก็บอกนะครับว่าเป็นเพราะเมืองไทยนะครับมีโน้ตฮาวหรือว่ามีองค์ความรู้ในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆด้วยตนเองได้ในระดับที่มันใช้งานได้เลย แต่พอเป็นที่เวียดนามอาจจะต้องพึ่งพาประเทศนั้นบ้าง พึ่งพาประเทศนี้บ้าง มันก็เลยทำให้โครงการบางอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลา ในประเทศไทยมีผู้รับเหมาที่มีความเชี่ยวชาญ ในการที่จะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยตนเองได้ ผมกลับมองเห็นในเรื่องนี้นะ เป็นสิ่งที่ไทยมีศักยภาพพอที่จะสร้างขึ้นมาเองได้ แม้ว่าพวกเขาจะพึ่งพาประเทศอื่นๆอยู่บ้างเหมือนกัน แต่นั่นอาจจะเป็นในสัดส่วนที่น้อยกว่า ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นส่วนที่ต่างกันของไทยกับเวียดนามเลย เวียดนามนั้นเน้นไปที่การลงทุนของต่างชาติ หรือแม้กระทั่งการจะสร้างอะไรเองก็ตามแต่ก็เหมือนจะต้องพึ่งโน้ตฮาวจากประเทศต่างๆเข้ามาด้วย ซึ่งแน่นอนมันทำให้บางอย่างก็อาจจะทำได้ช้ากว่า แต่ที่ไม่น่ากังวล อย่างน้อยๆเวียดนามก็เป็นประเทศที่พอจะมีเงินบ้างแล้วนะ เวียดนามเองยังพอจะพูดได้เต็มปากว่าเราเองก็เติบโตจนพอจะมีเงินสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ได้บ้างแล้ว เพราะฉะนั้นในโจทย์นี้ต่อให้ไทยมีรถไฟที่ดีขึ้น พวกเขาก็เป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น ก็แค่นั้นและเวียดนามเองก็จะยอดเยี่ยมมากขึ้นด้วยเช่นกัน ที่น่าห่วงก็อาจจะมีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นอย่าได้ห่วงเวียดนามด้วยเลย เวียดนามนั้นคือประเทศที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็บอกนะครับว่าดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ท่ามกลางประเทศที่กำลังเติบโตมากๆทั้งคู่ สิ่งที่แน่ใจได้อย่างแน่ชัดคือพวกเขาทั้งสองทั้งไทยกับเวียดนาม ทั้งสองประเทศนี้จะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ไทยอาจจะนำหน้าไปก่อนแล้วก็เวียดนามตามมาในภายหลัง น่าเสียดายที่เราไม่ได้มีโมเมนต์ที่มีความตื่นเต้นแบบนั้นเลย พวกเขากำลังพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานที่มีการลงทุนอย่างมหาศาลกัน แต่ในกัมพูชาการมีทางด่วนที่ทันสมัยได้นั่นก็เป็นความพึงพอใจอย่างมากแล้ว ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาบอกว่าก็ต้องเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าลืมนึกถึงในความเป็นจริงด้วยจะเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศที่มีประชากรเยอะกว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ามันก็ไม่ได้ทั้งไทยกับเวียดนามนั้นมีประชากรเยอะกว่า พอมีประชากรเยอะขนาดเศรษฐกิจก็ใหญ่กว่าพวกเขามีงบไปลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้มากกว่านั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โดยก็มีคอมเมนต์จากทางฝั่งของชาวสิงคโปร์บ้างนะครับก็พูดถึงเรื่องที่เขาเปิดประเด็นมากันนะครับว่าถ้าหมายถึงรถไฟที่ดีกว่านี้ที่เมืองไทยผมไม่มั่นใจนะว่าพวกเขาจะมีรถไฟแบบไหนแต่ถ้าเดินทางไปทั่วประเทศได้อย่างสะดวกได้กับรถไฟที่เดินทางทำความเร็วได้ในระดับที่ดี ผมเชื่อว่าชาวสิงคโปร์หลายๆคนที่ชอบไปเมืองไทยอยู่แล้วก็คงไม่อยู่ติดบ้านแน่นอนพวกเขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยกันอย่างที่เห็นในทุกวันนี้ต่อให้รถไฟไทยอาจจะไม่ได้ทันสมัยในระดับที่ทันสมัยล้ำหน้ามากๆแบบในสิงคโปร์ในทุกพื้นที่อะไรแบบนั้นแต่ถ้าว่าความเป็นเอกลักษณ์และการเดินทางเสน่ห์แบบไทยนั่นเป็นสิ่งพื้นฐานที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้มากอยู่แล้วถ้าความสะดวกสบายมากกว่านี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนจากทั่วโลกคงไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยกันเลยแค่ทุกวันนี้ก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆแล้วนะ คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาอีกคนนะครับบอกว่า ไม่ต้องไปนึกถึงอนาคตหรอกเอาแค่ตอนนี้ก็เห็นได้ว่า ความนิยมจากต่างชาติที่ไปที่เมืองไทยนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่ทิ้งห่างเพื่อนบ้านผมเคยเห็นคลิปวิดีโอการเข้ามาของต่างชาติที่อยู่ที่สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนั่นเป็นความหนาแน่นที่ไม่ค่อยเห็นในสนามบินในประเทศในแถบเพื่อนบ้านมากนักจำนวนชาวต่างชาติเยอะจนเหลือเชื่อเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไกลถึงอนาคตเอาแค่ตอนนี้ศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคเมืองไทยก็แทบจะเป็นศูนย์กลางได้อยู่แล้วและหากพูดถึงรถไฟที่ยอดเยี่ยมในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเส้นทางต่างๆของไทยนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านที่อยู่อาณาเขตติดๆกันจะต้องปรับตัวให้ทันซะมากกว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะยินดีซะด้วยซ้ำนะเพราะว่าเพื่อนบ้านอย่างไทยมีการเดินทางที่ดีขึ้นและถ้ามีการเดินทางเชื่อมต่อกันดีขึ้นก็แปลว่าในแถบเพื่อนบ้านเองก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยการขนส่งการเดินทางรวมถึงนักท่องเที่ยวที่อาจจะกระจายออกไปที่เพื่อนบ้านมากขึ้น ขณะที่คอมเมนต์อีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่า ลาวเองนะครับจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ซะมากกว่าแต่จะเป็นกัมพูชานะครับที่อาจจะได้ประโยชน์น้อยสุดเพราะลาวจะมีการเดินทางที่เชื่อมต่อด้วยรถไฟของพวกเขาที่จีนลงทุนณตอนนี้ ไม่รู้ว่ากัมพูชานั้นเดินถูกทางหรือไม่แต่ว่ารู้สึกว่าลาวจะมาถูกทางมากๆเหมือนกับว่าพวกเขาเอาอนาคตมาวางไว้ก่อนแล้วนะตอนนี้และถ้าการเดินทางมันเชื่อมต่อกับไทยได้และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตมากๆของไทยมีต่างชาติจากทั่วโลกต่างชาติจากทั่วโลกเองก็อาจจะหลั่งไหลเทไปเส้นทางที่อยู่ในลาวด้วยได้เช่นกันเอาจริงการเดินทางไปเที่ยวลาวก็ไม่ได้ต่างจากการไปทางภาคเหนือของประเทศไทยเลยและหากมีการเชื่อมต่อกันสักวันหนึ่งถึงวันนั้นลาวก็แทบจะยิ้มออกกันเลยทีเดียว โดยก็มีคอมเมนต์อื่นๆนะครับเข้ามาเกริ่นๆว่า คือถ้าประเทศเขาเนี่ยอยู่ติดไทยซะขนาดนี้นะฮะก็อาจจะหาทางหาวิธีทางอะไรสักอย่าง เพื่อให้มันมารับกับกระแสของภาคการท่องเที่ยวได้ คือคอมเมนต์ของคนนี้นะครับก็บอกว่าค่อนข้างแปลกใจเลย คือประเทศของเขาก็อยู่ในภูมิภาคอาเซียนเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้บอกนะว่าประเทศไหนอาจจะเป็นอินโดหรือฟิลิปปินส์หรือเปล่านะฮะ เขาบอกว่าถ้าประเทศเขาอยู่ติดกับไทยเนี่ยก็คงจะหาวิธีที่จะมาครองใจกับชาวต่างชาติได้เหมือนกันนำเสนอสถานที่ต่างๆ ดึงดูดชาวต่างชาติที่มาที่เมืองไทยอยู่แล้วให้แวะมาที่ประเทศที่อยู่ติดกันมากขึ้น โดยคนนี้นะครับก็บอกว่า แต่ที่เห็นก็คือประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับไทย เหมือนกับว่าแทบทุกประเทศเลยไม่ได้มีแรงดึงดูด หรือไม่รู้ว่าพวกเขาอาจจะโปรโมทไม่พอหรือไม่ ผมไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ แต่ผมมีความรู้สึกเลยว่าไทยนั้นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางได้ดี แล้วก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากๆ แต่พอเรามองไปเองเราก็รู้สึกว่าก็มีแค่ไทยแหละที่น่าเที่ยวมากๆ มันน่าสงสัยและน่าคิดเหมือนกันนะว่าทำไมเพื่อนบ้านถึงไม่ได้นำเสนอหรือว่าเป็นที่รู้จักมากเพียงพอสำหรับผมก็อาจจะวิเคราะห์ได้ว่าพวกเขาอาจจะโปรโมทน้อย หรือว่าอาจจะไม่ได้มีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาทางด้านของการท่องเที่ยวมากนัก โดยคอมเมนต์ถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่ามาเลเซียคือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลย มาเลเซียมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมกว่าเมืองไทยมากๆ แต่ความกระตือรือร้นทางด้านการท่องเที่ยวของพวกเขาก็เหมือนกับว่าทำเท่าที่จะทำได้ โดยคอมเมนต์นี้นะครับชาวมาเลมาตอบเองนะครับเขาก็บอกนะครับว่า มาเลเซียเนี่ยทำทางด้านการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่มากที่สุดแล้ว ถ้าคุณเดินทางไปยังเมืองต่างๆของมาเลและเปรียบเทียบกับจังหวัดใหญ่ๆเมืองต่างๆของไทยนะ คุณจะพบว่าในมาเลเซียนั้นมีความสะดวกสบายในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานครบครันได้มากกว่านั่นคือสิ่งที่เราลงทุนให้กับภาคของการท่องเที่ยวของมาเลอยู่แล้ว แต่ปัญหาของเราก็ไม่ใช่ถึงกับว่าเราไม่โปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ออกสู่สายตาชาวโลก ปัญหาของเราน่าจะเกิดจากการโปรโมทที่มันไม่ถูกที่ซะมากกว่า สิ่งที่ผมชื่นชมเกี่ยวกับเมืองไทยก็เป็นเพราะว่า พวกเขาค่อนข้างที่จะภูมิใจกับการโปรโมทวัฒนธรรมที่เป็นในแบบของตัวเองออกไป อีกมุมหนึ่งผมก็มีความรู้สึกนะว่าวัฒนธรรมในแบบของไทยนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกับที่อื่นในโลก แต่ในแบบของมาเลเซียก็อาจจะไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนจากทั่วโลกมากนัก เพราะหลายสิ่งหลายอย่างมาเลเซียคล้ายกับประเทศโลกที่หนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ เวลามาที่กัวลาลัมเปอร์ต่างชาติก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับตึกรามบ้านช่องของเรามากนัก มันไม่ต่างจากการอยู่ในประเทศพัฒนาแล้ว หรือเมืองที่พัฒนามากๆสักแห่งเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับถูกตอบกลับในมุมของคนไทยเราเองนะครับก็เข้าไปบอกนะว่า ดูเหมือนว่าคุณจะประเมินกรุงเทพต่ำไปอยู่เสมอนะ ชาวต่างชาติจากทั่วโลกเองเวลามาที่กรุงเทพพวกเขาก็ตกใจว่านี่คือเมืองของประเทศที่พัฒนามากๆแล้วด้วยเช่นกัน เอาจริงกัวลาลัมเปอร์กับกรุงเทพไม่ได้พัฒนาทิ้งห่างกันถึงขั้นที่ว่าอยู่กันคนละโลกอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่เมืองไทยทำได้อย่างแตกต่างก็คือเราค่อนข้างภูมิใจกับวัฒนธรรมของตนเองมากๆ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็มองว่าเพื่อนบ้านเองก็ภูมิใจกับวัฒนธรรมของพวกเขาด้วยเหมือนกัน แต่ศักยภาพในการโปรโมทศักยภาพในเรื่องของเงินทุน พวกเขาอาจจะมีน้อยกว่าไทยก็เท่านั้น แต่มาเลเซียเองมีพร้อมทุกอย่างไม่ต่างจากไทยหรืออาจจะมากกว่าซะด้วยซ้ำผมมองอย่างนั้นนะ แต่สิ่งที่พอจะบอกได้สำหรับผมก็คือมาเลเซียนั้นไม่น่าสนใจพอก็แค่นั้นแหละ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์นะครับก็บอกว่ามันก็แสดงให้เห็นนะว่าถ้าไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นแบบมาเลเซีย หรืออาจจะมากกว่าหรืออาจจะเข้าใกล้กับสิงคโปร์ผมเชื่อว่าความนิยมในตัวเมืองไทยนั้นจะไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน ผมเองก็อาจจะไปที่เมืองไทยบ่อยขึ้นด้วยถ้ารถไฟเดินทางได้สะดวก เพราะผมชอบการเดินทางด้วยรถไฟเป็นอย่างมาก มันแตกต่างจากการเดินทางด้วยเครื่องบิน การเดินทางด้วยสายการบินนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่เวลาไปท่องเที่ยวตามเมืองต่างๆของเมืองไทย แต่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถได้ชมบรรยากาศระหว่างทาง ซึ่งนั่นคือสิ่งที่รถไฟมอบให้ได้ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทางเลือกการเดินทางที่ดีขึ้นสำหรับเมืองไทย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาให้ความเห็นในอีกมุมหนึ่งนะครับปิดท้ายนะครับเขาบอกว่ารถไฟที่ทันสมัยแบบนั้น ผมไม่มั่นใจนะว่าของไทยเป็นแบบไหน แต่ถ้าเป็นคล้ายๆกับแบบของที่ลาวมีอยู่ณตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าในความเป็นจริงมันคุ้มค่ากับการที่จะสร้างหรือไม่ ถ้าเป็นในกัมพูชาก็คงต้องบอกว่าคนทั่วๆไปก็คงไม่ต้องใช้รถไฟที่ทันสมัยอะไรแบบนั้นหรอก คนทั่วๆไปก็คงไม่ใช้กันถ้าราคามันเกินกำลังของพวกเขา แต่ที่ในเมืองไทยผมมองว่ายังพอเป็นไปได้ แต่ถ้ารถไฟนั้นทันสมัยมากๆและต้นทุนนั้นก็สูง ผู้คนในชีวิตประจำวันจะใช้งานได้จริงหรือไม่ ซึ่งก็เป็นการตั้งคำถามไปนะครับ ซึ่งคนไทยเราเองนะครับก็เข้าไปตอบกลับนะครับ ก็บอกนะครับว่า คนไทยมีกำลังซื้อมากกว่าเพื่อนบ้านนะโอ้โหนี่ก็ตอบเปิดตั้งแต่แรกเลย คนไทยมีกำลังซื้อที่สูงกว่า แน่นอนว่าถ้ารถไฟมันมีต้นทุนที่สูงมากๆ ก็อาจจะมีราคาที่สูงกว่าคนในท้องถิ่นด้วยเช่นกันคนที่มีรายได้น้อยก็อาจจะไม่ได้ใช้ทุกวัน แต่ที่แน่ๆมันเป็นการเพิ่มทางเลือกการเดินทาง ที่สำคัญไปกว่าอีกประการก็คือ ในไทยนั้นมีต่างชาติเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด กลุ่มคนเหล่านี้มีกำลังซื้อที่สูง นั่นเป็นกลุ่มคนที่อาจจะใช้งานอยู่เป็นประจำเลยสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว แต่ถ้าพูดถึงในมุมของคนทั่วไปเอง ถ้ามันราคาไม่ได้สูงลิ่วจนเกินไป ผมเชื่อว่าคนไทยมีกำลังที่จะจ่ายได้ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่รายได้น้อยกว่านี้ต่างหาก แม้แต่เวียดนามเองแม้ว่าจะทำแล้วก็มีคนใช้งานได้อย่างหลากหลายมีประชากรเยอะหนาแน่นในทุกๆเมือง แต่กำลังซื้อของคนเวียดนามยังไม่ได้สูง ซึ่งชาวเวียดนามนะครับมาแสดงความเห็นปิดท้ายนะครับ ก็เขาก็มองนะครับว่าไทยนั้นถึงจุดที่ทำแล้วก็ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าได้แล้ว ผมเห็นด้วยว่าถ้าเป็นที่เวียดนามก็อาจจะไม่คุ้มค่ามากนัก รถไฟต้นทุนสูงๆ เอามาขายบัตรขายตั๋วในราคาที่ถูก แล้วก็ต้องแบกรับต้นทุนไปด้วย ผมคิดว่าเวียดนามยังไม่คุ้ม แค่รถไฟฟ้าในตัวเมืองก็ยังเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเลย ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าต้องระดับรายได้ประมาณคนมาเลเซียนะครับ ก็คือเทียบเท่าชาวมาเลเซีย ก็อาจจะเพียงพอต่อการใช้งานโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยได้ แต่เมืองไทยมีชาวต่างชาติเยอะ นั่นอาจจะคุ้มค่าก็เป็นได้นะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง มันไม่ใช่แค่เรื่องของรถไฟแล้วนะแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยมากขึ้นในอนาคตด้วยนะครับที่หลาย ๆ คนพูดถึงกันสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ของผมนะครับนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อได้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ส